มาจากอันดับ 5 ตัวละครหญิงที่ผมชอบมาก มาดูกันสุ่มกันเลย เลผมไม่รู้จักตัวนี้ไม่เคยดูอีวานเกเลียนนะผมก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน มา ขอตัวที่รู้จักหน่อยได้ไหม อันนี้ก็ไม่เคยดู Attack on Titan เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย มันมีตั้งหลายล้านตัวนะ ตัวละครหญิงอะมาสักตัวเถอะนะ เมาส์เลดี้เหรอ ก็บทใน My Hero ไม่ค่อยเยอะอะ อันดับ 4 ไปก่อนแล้วกัน โอเคมาได้อันดับ 4 แล้ว โอฮิเมโนะอันดับ 3 มา เหลืออีก 3 ตัว ต้องหาให้ได้ โอ้มาริน ไม่ค่อยตามเรื่องนี้แต่เคยดูมันผ่านแล้วรู้สึกชอบอ่ะ ขอไม่ติดในอันดับแล้วกันว่าผมไม่รู้ว่า character จริงของมารินมันเป็นยังไงไง ก็รู้สึกว่าถ้าเอามาติดอันดับมั่วๆก็อาจจะโดนด่าได้อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคมาอีก 3 ตัว ต้องหา โอ้ไม่เคยดู Sword Art อะ คือต้องขออภัยด้วยที่ผมดูอนิเมะน้อยนะคือผมแบบเลือกดูมากเลยอะอนิเมะอะอันนี้อะไรเนี่ยมาเมอร์ลินวันพีซป่ะ เฮ้ยขอหน่อยนะอนิเมะผมก็ดูหลายเรื่องอยู่โมโมะ อันดับ 2 เลย มาอีก 2 ตัวสุดท้ายอันดับ 1 อันดับ 5 มา ดูกัน ไอ้นี่ มา ดูต่อ เฮ้ยอีกแค่ 2 ตัวนะมาให้หน่อย เฮ้ยหน้าเร็วๆเร็วๆเฮ้ยมันมีตั้งเยอะนะโอ้โห เลิกส่งตัวแบบจากวันพีซจากเรื่องที่ผมไม่เคยดูมาได้ไหมไอ้ Attack on Titan อีก เร็วๆอีก 2 ตัวจะได้รีบปิดคลิป เร็ว เนจิเละ เอาไงดีอะ อันดับ 1 ไปเลยนะน่ารักจริงๆนะเนจิเละเนี่ย มาอันดับ 5 ตัวสุดท้ายขอที่ผมรู้จักโทกะอะอันดับ 5 ไปเลยโอเคได้แล้วปิดคลิปจบรอ EP 2 นะมาแน่นอน EP 2